โอเค ทีมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือห้องบนจะมีธาตุไฟแค่ตัวเดียวที่จะเป็นแก้ธาตุพวกฟาทุย ส่วนห้องล่างก็จะมีไฟกับน้ำแข็ง จริงๆ ห้องล่างอ่ะ มีแค่น้ำแข็งอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็สายฟ้า แต่ว่าจะเราจะไปเจอห้องห้องแรก ห้องแรกชั้นล่างนะ ครึ่งล่างอ่ะ ที่ว่าเราจะเจอพวกอบิทเมดเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เราไปดูที่ gameplay กันเลยครับผม โอเค เรามาถึงห้องนี้แล้วเนาะ ห้องนี้เนี่ยเราก็แค่กดกุญแจไป แล้วก็หันหลังมานะ ถ้าใครมีเซี่ยงหลิงก็อันติได้เลย
話が通じないなら。
แล้วก็เดินชนเอา
ロバ、元気出してよ。風と共に去れ。熱々でしょ。と。風神、師匠の技を食らいなさい。熱々。
อ่ะ เรามาห้องนี้ต่อห้องนี้ เราต้องพยายามเล่นกับตัวธนูให้เยอะๆ ชุดแรกนะ เดี๋ยวจะมีชุดสองเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกทีหนึ่ง
こいつはど風邪ひくなよ。全力攻撃、冒険だ冒険。
グー。
おとなしくしやがれ。
グリーン。
これ。よし、おとなしくしやが。
เราต้องเน้นซีซินพยายามไปฝั่งขวานะครับผม ฝั่งขวาที่ผมตีอยู่อะ ทักทายสักดอกก่อน
こいつはどうだ？
พยายามเอาตัวสามารถชูตัวธาตุพืช ขอโทษครับ ตัวธาตุน้ำให้ตายก่อนนะ เพราะมันจะมีปัญหาตอนหลัง เดี๋ยวล็อกขาใกล้มาแล้ว อ่ะ แล้วเราก็หลบ ส่วนคำอธิบายล็อกขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ชั้นเก้านะ ผมทำคลิปไปที่ชั้นเก้าผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้วว่าชั้นเก้าหลบยังไงล็อกขา
天井のお掃除の時間です。
ล็อกขาใกล้มา อ่า แล้วก็นับไปครับ สิบถึงสิบสองวิ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใกล้มา อ่า เรียบร้อย
きれいにしませ。
โอเค เอาใหม่ อ่า นี่ล็อกขาใกล้มา
全力攻撃だ。
ล็อกขาเนี่ยมันจะมาประมาณหลังจากเกิด เกิดไอ้นี้นะ เกิดไอเอฟเฟกต์ล็อกขาเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง วิ ถ้าสมมุติมันเกิดมาแล้ว เรานับไปเลย สิบสอง วิ มันจะเกิดมาอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติล็อกขามันหลุดแล้ว ก็จะประมาณ สิบ วิ ก็คือล็อกขาเนี่ยไปอยู่ประมาณ สอง วินาที แต่ถ้าสมมุติใครเล่นช่ำแล้วก็คือใช้ความรู้สึกเอา หรือว่าใช้คำว่ายังไงอะ เรียนรู้ mechanic จากตัวมอน ตัว buff อะไรอย่างนี้ มันจะเล่นง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปชั้น สิบเอ็ด ห้องสองกัน โอเค เรามาถึงสิบเอ็ดห้องสองแล้วเนาะ สิบเอ็ดห้องสองเนี่ยมันจะเป็นกันเสา กันเสาสามดาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะมาบอกทริคให้ว่าทำสามดาวยังไงนะ ชุดแรกเนี่ยก็คือจะไม่มี buff อะไรเลย มันจะไม่มี buff พวกลาวาเลยเลย แต่ว่า สังเกตง่ายๆก็คือว่า อ่ะ มันจะมีมอนตีไกลอยู่สองทางใช่ไหม แล้วไอ้ตัวโล่เดี๋ยวมันจะตามเรา ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครเลือกฮีโร่จำพวก summon มาเนี่ย เรา summon วางไว้ที่หนึ่ง แล้วก็ตัวตีวางไว้ที่หนึ่ง แล้วพอตีตัวนี้ตายแล้วก็ไปเอาตัวนู้นต่อไปขัด แล้วก็มาตัวนี้ต่อ ถ้าสมมติใครหยิบเป็นตี้หรือทาเวเลอร์มาแล้วก็รวบไปเลย คือเราก็เลี้ยงปกติเนี่ยครับผม ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนู้นก็จะยืนเออเออสักพักหนึ่งก่อน พอจากนั้นแล้วก็ฝั่งนี้หมดละ เราก็ไปเอาฝั่งนี้ต่อ อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวมิต้ามันจะเกิด ยังไงมันต้องเกิดด้านบนอยู่แล้ว ถ้าฝั่งห้องแรกนะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เราเลี้ยงอันติ เราเลี้ยงเลือด เราเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ห้องนี้เราไม่ต้องซีเรียสเลย เดี๋ยวพอไอ้พวกฮิลลี่ตัวเล็กตายเนี่ย เดี๋ยวจะมีมิต้าอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมิต้าถือขวานนะ มันอาจจะเล็งเสานะ อ่ะ เราต้องไปคุมดีๆ อ่ะ นี่คือผมคุมดีละ
師匠の技を食らいなさい。
ไม่นะ ใครบอกคุมดีวะ ไอ้กูรู้นะโอเค ตัวโล่ก็จะแบบว่า ก็คือจะตามเราแล้วนะ
料理の時間だよ。
พอตามเราแล้วเสร็จ แล้วก็เราเลี้ยงอันติไปเรื่อยๆครับ ไว้เล่นห้องสาม
それ。熱々でしょ。
แล้วก็เลี้ยงอันติไปเรื่อยๆ โอเค ใกล้เต็มละ โอเค เต็มหมดละ พอมาชุดสองเนี่ย ชุดสองมันจะมีมอนน้อยใช่ไหมครับผม แต่มอนน้อยในที่นี้ก็คือว่ามันจะมี buff buff ไฟ buff ลาวาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู อันดับแรก เราต้องมาเล่นตัวด้านหลังก่อน ตัวธนูไม่อย่างนั้น เราจะเล่นยากนะ เราปล่อยให้มิตต้าตีประมาณสักสองที ถ้าสมมุติใครมีวิธีอื่นก็แบ่งปันกันได้นะครับผม แต่ถ้าวิธีผมก็คือว่าเอาตัวธนูก่อน มันเพราะมันตัวน้ำแข็งไง มันเล่นยาก
おとなしくしやが。
綺麗にします。
เพราะอย่างสลามไฟฟ้าอย่างเนี้ยก็คือว่า มันจะเล่นเราอยู่แล้ว มันจะหันมาที่เรา แต่พวกมิต้าอะไรอย่างเงี้ยคือ
すまん。
มันจะลิงแต่เสาอะไม่รู้มันเป็นอะไรอะ ก็คือเกมมันทำอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็พอมันสนใจเราเราก็ลากออกมาเรื่อยๆครับ ลากออกมาสักฝั่งหนึ่ง ฝั่งในฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ฝั่งบนฝั่งล่างนี่ก็คือว่ามันจะเป็นพวกมิต้า ในชุดสอง เราก็เล่นฝั่งนี้ครับ พอเราเจอตัวธนู
岩の重さは安心。
โอเค จากนั้นพอมิต้าตายเดี๋ยวเราคือจะลันลาละ เราจะเล่นฝั่งนี้กันนะครับ ไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เพราะว่าเราจะเจอธนูก่อน
みんながそばにいてくれるわ。
เดี๋ยวขอเลี้ยงเลือดก่อน โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยงอันติเลี้ยงเลือดกัน
おとなしくしやがれ。
任せてください。
おとなしくしやが。
แต่เราเลี้ยงอันติไปเรื่อยๆครับผม จนอันติเต็มเนาะ โอเค อันติเต็มก็งัดได้เลยตามสบาย
岩の重
อ่ะ พอธนูเกิดแล้วก็ธนูก่อน เพราะสองตัวนี้มันจะมาหาเรา แต่ผมรู้สึกว่ามีตัวนอกลู่นอกทางว่ะ แต่ปกติมันจะมาหาผมนะครับ ตอนที่ผมเล่น
戦場のお掃除の時間です。きれいにしませんと。
風邪ひくなよ。これ。
เราพยายามเอาตัวโล่ก่อนนะ เพราะว่าตัวโล่เนี่ยแม่งกวนตีน
おとなしくしや。
เฮ้ย มันปั่นเสาแย่ละ
おとなしくしやがれ。
ก็เกือบแย่เหมือนกันนะ เพราะปกติอะที่ผมเล่นอะคือตัวโล่กับตัวขวานมิต้าเนี่ยมันคือเป็นตาตามผมไง พอมันอัพแพทใหม่มารู้สึกว่าตัวโล่เนี่ย จะมุ่งไปที่เสามากกว่า อันนี้ต้องต้องระวังกันด้วยนะ เดี๋ยว gameplay บางคนอาจจะเปลี่ยนแต่ผมเท่าที่ผมไกด์ก็คือว่าต้องเอาตัวธนูก่อน ถ้าสมมติว่าตัวตัวโล่เนี่ย ตัวโล่ที่ว่ามันจะทุบเสาก่อนใช่ไหมคือเราขัดจังหวะมันก่อน เราทำยังไงก็ได้ให้มันสนใจเรา พอมันสนใจเราเราก็ไปเอาตัวธนู ซึ่งตัวธนูมันจะ ตอดทีละเปอร์สองเปอร์เปอร์สองเปอร์เรื่อยๆ มันจะลำบาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ห้องสามกันต่อ โอเค เรามาถึงห้องสามกันแล้วเนาะ ห้องสามเนี่ย คือจะเป็นพวกฟาทุยที่ผมบอกก็คือว่าเอาธาตุไฟมาแก้เนาะ
凍ってしまう。
ล็อกขาใกล้มา
冷凍の時間だよ。
師匠の技を食らいなさい。熱々でしょ。
体勢を整えよう。
熱々でしょ。
はあ、風神ゴバ。元気出してよ。料理の時間だよ。助けて、食材。
ส่วนห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ
任せてください。
この瞬間、お前、おとなしくし。おとなしくしやがれ。おとなしくしやがれ。
騎士の風格に気をつけます。きれいにしませんと。
เดี๋ยวเราก็ไปเอาตัวนู้นต่อ ซึ่งผมจะแนะนำว่าเอาตัว
おとなしくしやがれ。
เอาตัวจี โอ ก่อน ทำไมเอาตัว จี โอ ก่อน เพราะว่าตัวขวานอ่ะ มันจะตามเราเรื่อยๆครับผม
これ。この瞬間、お前は永遠を手。おとなしくしやがれ。
即戦即決。
これ。
แล้วก็เกาะ สมมุติว่ามันมีเกาะสีม่วงๆตามฟาทุยเนี่ย คือมันมี buff เกาะนะครับผม buff เกาะไฟฟ้า ซึ่งต้องเอาน้ำแข็งละลายตลอดเวลานะ มันจะได้ทำ damage ได้เร็วขึ้น เราต้องมีสติเรื่อยๆนะ ตาเราต้องมอง
この瞬間、お前は永遠。
โอเค ชั้น สิบเอ็ด ผ่านไปนะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ชั้น สิบสอง ต่อ